สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ไม่รู้มีเปล่า วันนี้มาเล่นมายค้าบ ของคอมเนี่ยแหละ ใช้หน้าจอก่อน โอ้ยไว้เหี้ย ไปเดี๋ยว ไป สร้างโลกกันดีกว่า 3 ทุ่มครึ่งอะ 3 ทุ่มกว่าแล้ว เล่นไม่รู้จะเล่นได้กี่นาทีเดี๋ยว ไปนอน ต่อมาก็ต้องตัดไม้ ทำได้ไงวะ เฮ้ย ตัดไม้ไม้ไม่หายไม้ดีเลย ไม้เจ็บดีเลย อุตส่าห์สมัครเมลโรงเรียนมาทำคอมมา เล่นเกมเลยเนี่ย ลงทุนไหม เดี๋ยวเอาไม้สัก6เพราะว่ามันจะได้สแต็กหนึ่ง16คน เอาสัก32แล้วกัน เหล็ก มันจะได้2สแต็ก ทีนี้มาก็เหลือเฟือแล้ว ผมเป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในถ้ำ แล้วผมก็ปรับให้ของอะไม่หล่น เพราะผมขี้เกียจไปเก็บ แล้วผมก็เป็นคนที่ลืมง่ายด้วย พอลืมง่ายปุ๊บ ของหายชิบหายเลย โอเคเราได้อาหารมาแล้ว การลงเหมืองนั้นสำคัญอย่างหนึ่งคืออาหาร อาหารสำคัญชิบหาย ไม่มีอาหารลงเหมืองไม่ได้ กินเนื้อซอมบี้ประทังชีวิตอะ เป็นอย่างนั้นอะ กินเนื้อผีไม่อิ่มด้วยรู้ป่ะ ได้มาสเต็กหนึ่งละ เห่าทำเหี้ยเลยหมา มึงเห่าทำเหี้ยเลย3 ทุ่ม จะ 3 ทุ่มครึ่งแล้วมึงเห่าทำเหี้ยเลย ไม่รู้เสียงหมาเข้าหรือเปล่านะ ก็ถ้าเขาขอโทษด้วย ทำไมเพลงมันไม่ดัง ก็ไม่เล่นเหรอ เพลง บั๊กเหรอ ปกติไมค์ครับต้องมีเพลงดิ ได้ไม้ละ ไม่ต้องมานั่งคับสติ๊กอยู่ ดี ไม่ตัดก็ขัดใจ หายขัดใจแล้ว เนี่ย บอกละได้มา2 stack เอา stack นี้ แล้วก็เอา stack ที่น้อยที่สุด เพราะอัน stack ที่ใหญ่ที่สุดมันจำเป็น เริ่มมาครับ หลักสูตรผมแพ้แน่นอน เพราะผมไม่รู้ว่าผมจะชนะได้ยังไง ผมไม่มีไอเดียเหมือนกัน ผมไม่เคยเล่นจบอะ ผมเล่นเล่นเล่นอะ ไม่จริงจังอะ เล่นกับเพื่อนอะ อัดคลิปไว้ แต่ไม่ได้ลงที ลืม อัดคลิปวันที่13 ศุกร์13 แต่ตอนนี้ก็อัดคลิปศุกร์13 แต่ขี้เกียจลง อาจจะลงวันนี้เลยก็ได้ ไม่รู้ แล้วเดี๋ยวตัดคลิปไปลง TikTok เฮ้ย เอาว่ะ ประตูนรก แต่ของ OP แล้ว yes ยังงงอยู่เลยนะ แมกมาอยู่ใต้น้ำได้ไง ไป ฟอร์จูน ว้าว ฟอร์จูน แล้วก็เหล็ก เหล็ก เหล็กเพียบเลย ว้าว ว้าว แล้วก็เกลือ ว้าว ปรึบ ว้าว ปรึบ pickaxe ไม้ยังสำคัญอยู่นะ เพราะว่าของดีต้องเก็บไว้ทีหลัง จำไว้ แล้วก็หาหินให้ได้ 6 6 บวก 8ได้เท่าไหร่วะ เนี่ยเล่นมาครับต้องมีคิดเลขด้วยนะ6 บวก 8ได้14หาหินให้ได้14อ่ะทำไมต้อง14เพราะว่า8เอาไว้คราฟ furnace แล้วก็อีก6อ่ะเอาไว้ทำ pickaxe แล้วก็ขวาน แล้วเดี๋ยวถามมาอีก เอ้าทำไมไม่ทำเป็นดาบอ่ะ ขวานแรงกว่า เท่ด้วย มันเป็นเคโทส เบคอน ลงไป เล่นมาครับมันต้องมี ขนาดเล่นมาครับนี่ยังหนีไม่พ้นคณิตศาสตร์โอ้โห เดี๋ยวจะเชื่อ เล่นมาครับอ่ะยังหนีไม่พ้นคณิตศาสตร์อ่ะ เป็นไงการกะกู ถ้าลงไปโดโดเมื่อกี้ ถ้าเมื่อกี้โดโดไม่มาขุดหินนะ ตาย <coughs> พูดดังไม่ได้เดี๋ยวแม่ด่า 4ใช่ไหม แต่ว่า4 15 17 18 19 20 22เอาสัก22แล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวทำ furnace 2อัน แล้วก็แบ่งกันเผาอันนึงเผาโออาหารอีกอันนึง เผา อัลไซเมอร์14บวก8 22 22 20กว่า อัลไซเมอร์แดกแล้วกู จำไม่ได้ ปุ๊บ3 4 25พอ และไม้ก็เก็บเอาไว้เผื่อ โอ้ชิบหายแล้วของกูหายไปหมดแล้วแล้วก็มี pickaxe ไม้อะ ปึ๊บ ปึ๊บ ก็ปึ๊บ ปึ๊บ เอาของเร็วๆยังไงเผื่อมีใครถามกด shift แล้วก็กดนี่มันจะได้มารูปเดียว ทิก หนังหมาไว้ตรงนี้หิน ไว้นี่เอาก็เดี๋ยวตรงนี้เอาไว้โอเค <coughs> เสียงไม่สดใสเหมือนที่โรงเรียนนะเพราะว่า เล่นคนเดียวเบื่อ อาจจะฟังไม่รู้เรื่องเพราะว่า ไม่รู้เหมือนกัน Look at that. It's a lake. โอ้ย ทำไงดี ผมไม่อยากเปลืองไม้ โอ้ สอง สามอัน แค่เนี้ย สามอัน ให้ทำไมสามอัน ทำ pickaxe เหรอ pickaxe นี่ถ้าอันใดอันหนึ่งหมดก็ เราอย่าเพิ่ง craft แล้วก็ทิ้งไปเลยนะ เพราะว่ามันเผื่อจำเป็นนะ มันจำเป็นนะ เอาล่ะ หมายวันนี้คือหาเตียง เตียงหนึ่งตัว เตียงตัวที่สอง อุ้ยนิกกา